สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมมาชมหมากฮอตหมากหงาย
เป็นของเซียน
ภูธร เซียนภูธรนะครับเซียนภูธรส่วนหมากคว่ำเป็นเซียนนครบาลอันนี้ก็อะไรกันนะครับ
ภูธร
เอา
ครับ
ภูธรเดินก่อนครับ
ครับผม อันนี้เซียนมาเซียนภูธรครับ
เอานี้มันจะกินนั่น
เซียน
ค่า
น่ะโอ้
กินเซลเนี่ย
เออ
ค่าตัวมีเป็นล้านนะครับ ใครเสนอมาก็สู้ได้
หมากเดินคล้ายกัน
บอกไปมามันมาคือ พิสูจน์เลยวะขึ้นทางบ่ถือวะ เซียนภูธร
กิน
กินครับ เขาแรกครับ ทีนี้ เซียนนี่ก็ไป แม่ม ขึ้นพิสูจน์แล้วเซียนภูธร
เออแก้กันน่ะนั่นน่ะเปลี่ยนกันน่ะไปกินกันน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแก้ปัญหาทีหลัง เดี๋ยวอันนี้ก็มานี่ เอาไปก่อนดิเป็นดักเขาก่อนดินั่น
มา
กินมาก็รอ
อย่าช้า
ก็กินก็ครับ แดกเขาเรียกว่าแดกสมัย
กินกิน กิน ออก YouTube
เชิญแดกพะยะค่ะ
ออก YouTube ออก YouTube
ยูทูบแหละอ้าวภาษาเขาว่าเชิญแดก
เอาได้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 ใช้ได้ครับ
แล้วจะไปไหนเนี่ย ไอ้พวกนี้ ไป ภูธรไปแล้วครับภูธรครับ มาพิมพ์หา อ้าวแห่งดีตรงมั้งเสีย อ้าวดูเสียก่อน กินฟรีก่อน อ้าวให้กินดูดิ
มันกินรัดตรงนี้
อ้าว ของแซ่บของนัว
นั่นดิ
เลือดอะไร เดี๋ยวมานี่ปั๊บ
เร็วๆนะเร็วๆ
ครับ
ลุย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 
คนจะกิน
สิกินสองมาให้กินนี่ครับ
ได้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 
ได้เลยใช่ไหม
เอาได้เลยเอาทำเลย
ได้
กินสองกินยังไงสอง กินสองกินแบบไหนกินสองให้รู้กินสอง
ครับ ก็มานี่ไงครับ
เออ
มาได้ไหมไม่กินเลยกินจากไหนกินดูสิ
อ้าว
ดูดิเรียงบุตรมั่วแล้วนะ
โอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มั่วเอาเรียกจะจับออกที่จะจับออกเนี่ย
้ กินมันจะกิน
กินมาก่อนกินมาก่อนกินมาตกนี้
กินมาก่อนโอ
จีบอ้อก
แม่มลืม
ต้องกินแบบนี้ครับนี่
อ้าว
กินที่ไหน
มานี้
นั่นแหละครับไปแล้วมีที่ไปไหมคราวนี้
ครับ ห้องอกจะเปียงเหมือนเฮา
คราวนี้ก็จะเข้าฮอตแล้วนะ
เหลือสองเหลือสองนะคะ
นี่ครับ นี่ครับเซียนภูธรเผลอนิดเดียวครับเผลอนิดเดียวมีโอกาสนะครับ
ห้องอูก
<laughs> ยอมเหรอ
ยอมครับยอมครับ
เอายอมตอนนี้แล้วเสมอเอาเซียนภูธรที่หนึ่งนั้นเซียนนครบาลนำไปแล้ว 1-0 ครับเอากระดาษที่สองครับ
เสียบทอนผิดพลาดนิดเดียว
เอาเลย
ขอบคุณ
เอามา เลยครับ อืม เออ อืม
เซียน คอนบานโกงว่าเมื่อกี้ไหม <laughs> ผิดเป้า
เออ อืม อืมเอาได้สัก ชิปหนึ่งก็ได้
แสดงว่า ขึ้นสูตรเดียวกันแล้วเนี่ย
อืมอืม
มา โอ้ย1-0มา
อืม1-0
1-0 1-0 1-0
เล่นสามกระดาน
อยากจะ1-0
สามกระดานเป็นแชมป์ให้ชนะมากกว่าเป็นแชมป์แล้วก็ป้องกันแชมป์แล้วกัน
เอาแค่3เกมก็พอละ
อืม อืม
มันไม่มากมายหรอก
อืม อืม
มาทีนี้
อืม
มาแล้ว อันนี้มันเคยเล่นตั้งแต่อยู่ โน่นละมั้ง30 ปีแล้วนะชุดสูตรเนี้ย
อืม
อันนี้มาไม่ได้ไปไม่ได้ต้องเดินทางนี้ เห็นไหม ใครเดินก่อนได้เปรียบวะงานเนี้ย
ว่าเลยเต็มที่
แล้วจะไปยังไงเนี่ย
อืมเต็มที่เลย อืม
เปิดดากก่อนเขาเรียกเปิดดากเปิดดาก สูตรนี้เคยสอนให้นครบาลแล้วสูตรเนี้ย <laughs>
<laughs>
สูตรนี้สอนนครบาลแล้ว
เป็นจั่งใด
เอออะไร
ภูธร ภูธร
เอาลุยชัดชุดชัดเลยพับ
มา
พับเลย
นี่
อืม
เขาต้องมานั่น
อืม
มากด
กดเลยเหรอ อืม
มันต้องมานั่นแท้ๆหรอ
เบิดเลยวะ
งาน
เบิ่งตานี่ก่อน
โอ้ต่อใช่ไหม
อืมอ่า
นครบาลต่อ
กินต่อ
อืม
ภูธรกิน
อืม
ทีนี้ก็
ทีนี้ก็
ยังไงวะ ไอ้นี่มาไม่ได้ไอ้นี่มาไม่ได้
ก็ยังว่า
เดี๋ยวมันไปของมันมา
ก็สั่นแล้วมันก็กินอย่าง
ดีนะ ถ้าปล่อยให้มานี่ โดนยัน3นั่นน่ะ
กินนั่นน่ะ บ่กินเพิ่น
อืมอืมขึ้น
บ่กินเพิ่นหักขาเด้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดิกินอยู่ครับกินอยู่ครับ
โอ้ มันคนละโต
อย่าทำ
ไง
อย่าทำแบบนั้นเสียเวลาเดี๋ยว
ละแลกกันด้วยวะเนี่ย
มากินมา
ว้าย
เอ้ย
กินมาเร็ว
ภูธรกินตรงนี้ครับ
จังซั่นแหล้วเจ้าเดินว่าถึกนั่น
อย่าทำ อย่าทำ กินมาเลยกินมาเลย
ครับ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 
อ่า นี่กินดังๆนี้มันจึง
นั่นเห็นบ่
ทำไม
มีอำนาจ
เอางี้เดี๋ยวก่อนดิ
เออ
มันก็กินสามกินสอง
เดี๋ยว
อืม
ว่า
ตรงนี้ทำไมไม่กินผมก่อนตรงนู้นน่ะ
อยู่ไหน อ้าวตรงไหน
ตรงเนี้ย
กินตรงไหน
เออว่ะ
ตัวนี้เดี๋ยว
เอ้าเห็นไหม
ตัวนี้
มันมาสามอันแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้า
ผมจะต้องมันต้องจะต้อง
ตรงนี้ยังไม่กินผมเลยเนี่ย
หน้ากับไม่ใช่ผมไปกินฟรีตัวหนึ่งไง มันควรอยู่ตัวนี้มันอยู่ไหนเดี๋ยวนะ มันพลิกไปพลิกมาเอาตัวนี้
อ้าว แล้วตัวนี้มายังไงเนี่ยตัวนี้
มันกินสองมาตะครู่เลยมันกินจากนี้กินสองนะ
แล้วตัวนี้มายังไงเนี่ย
กินสองตัวนี้
ก็ผมอย่างนี้ผม
น่าจะออกไปแล้วเอาตัวนี้ออกไปแล้วนะก็ตัวนี้ออกไปแล้วมันขวางทาง เดี๋ยว
แล้วจะมีของผมมีแค่นี้ผมจะสู้ได้ไงเนี่ย
ค่อยไปตรวจดูอีกทีไปตรวจ แต่สู้ไม่ได้เลยเพราะโดนกินสองแล้วก็เลยแพ้ไง
ก็ อู้
<laughs> ยอมแพ้แล้วนะ เอาเล่นตาที่สามเหรอตาที่สาม
แม่ เอาอีกเหรอ
พีก่อน
สีวัวทอนสู้
กระดานที่สามครับ นะเซียนภูธร ตามเซียนนครบาลอยู่ 2-0 ครับ ตาที่สามกระดานสุดท้ายครับจะตีตื้นขึ้นมาได้สักกระดานไหม สำหรับภูธรนะครับ
เมื่อกี้เผลอไปนิดเดียวภูธรเผลอไปนิดเดียว
เดี๋ยวนิดเดียวอ้าว
อ้าว
อันนี้
เดินยัง
เอาคราวนี้ อย่าเผลอเนี่ย
มาแล้ว
อืม
ภูธรเร
อืม
ิ่มขยับแล้ว
อืม
ขยับไปแล้วภูธรเริ่มขยับแล้ว
อืม อ้าว มากิน
แรก
ชับ อืม
มาอันนี้ไม่เป็นปัญหา
อืม
มันก็มาของมันแต่ตัวนี้ เอ๊ะจะไปไงวะ เพราะว่าสูตรของเรามันมาอย่างนี้ สู้
กินเหรออืม
สู้ด้านนี้
กิน
มันมายังไงวะ
<coughs> อืม
มาเขาฮอต
กิน
มันต้องสละให้ชีวิต
เพื่อจะได้เข้าฮอตใช่ไหม
สู้
กิน
กินไปเขาฮอตดิ เล่นบักฮอต ไม่ก็ฮอตมันต้อง
เอาเต็ม
มันไม่ได้เนอะมันก็ฮอตนะ
ไม่เข้าฮอตไม่ได้เต็มฮะ <coughs> อ่ะเข้าไปเลย เข้าฮอตแล้วครับ
จ้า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 
นี่เชือบ นี่นะครับ
นะจ๊ะเขาฮอตนะจ๊ะ
ตัวนี้ภูธร เป็นรองแล้วครับ
เป็นเรื่องอะไรนะ
ก็โดนกินฟรีตัวหนึ่งมันก็เป็นรอง
<laughs> ไม่เป็นไร นักรบต้องมันต้องเสีย ทหารอยู่แล้ว
ที่เซียนภูธรเงียบไม่ค่อยพูดดังเหมือนเดิมเลย <laughs> แรกๆทำไมดังจังคราวนี้เงียบแล้วเงียบลง
เอาครั้งแรกก็ชนะมาบ่อยเอาเข้าก่อน
<laughs> นี่ก่อนนะ
ดึกมาก็
กิน
สู้นครบาลไม่ได้
กินแล้ว ทำไงคราวนี้
กินแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อืม
นะจ๊ะนะจ๊ะ
อืม
แล้วจะ เข้าแล้วไม่ได้กินเข้าแล้วไม่ได้กินเข้าทำไม
อืม
พี่น้องผู้ทอมาช่วยกันหน่อยดิ
เนี่ย
แหม
อืม
โดนของฟรีมาเยอะแยะเลยวันนี้
อืม
วาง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 
อืมอืม
มันอยู่นี่พอ
อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่อยู่นี่อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่เนี่ย อยู่นี่เนี่ย
ไม่ใช่หยุดขยับมาตัวหนึ่ง
มันกินมาตกนี้ใช่ไหม กินมาตกนี้กิน
ใช่ใช่อยู่ตรงนั้นแหละ
วันนี้ก็ขยับได้ ก็ขยับได้
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ขยับให้ขยับ อยู่ตรงนี้ไหม
ใช่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เออบน
เดี๋ยวให้เอามาสายนี่นะ
อืม
ฮอตเนี่ย
แล้วล่ะมีทำไมจะไม่มีทางไป หน้า
อย่าออกมามันเอาหันละอย่าออกมา
ทำไงทำดีทำไงดี
ออกมาทำไม มันเยอะแล้วออกมาทำไม
มายังลุยยัง ออกเลยครับ ออกเลย ออกเลยครับ
หนีกัน ตายตายหมดแล้วเสียคง
หมักเสี่ยงต่อการถูกกินฟรีอยู่ หรือไม่ก็ถูกฆ่าฮอตนะ ตอนแรกเขาลงทุนฆ่าฮอตแต่ฮอตหมดสามตัวนั้นเป็นลูกแมวไปแล้วนะมีเสียตัวเดียวที่จะผงาดได้หน่อย หาทางออก
อันนี้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นาน <laughs> เดี๋ยวทำเล่นเดี๋ยวปรับฟาว
ครับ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 
ทำฟาว
ผมว่าจับดาก
นั่นทำไง
แพ้แล้วแพ้แล้วอ้าว
อย่าเพิ่งแพ้เดี๋ยวจับจับนั่นน่ะ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
พี่
ยังไม่แพ้
เลี้ยงหนีหมดเลยวันนั้น
อืมอืม
มันผิดเดียว
ไป
เดี๋ยวยังมีโอกาสอยู่ มีโอกาสอยู่ เดี๋ยวไอ้นี้ มันต้องตายแน่ๆไอ้เนี่ย มันกำลังวางแผนให้มันดิ้นดิ้นดิ้นอยู่
อะไรครับ
กิน
กินได้เหรอ
กินให้มันเสร็จจ้ะ
กินไปเอากินไปสองตัว
เขาว่างไง
อืม
โอ้ยเยืองสองตัว ครับ
ไปทางไหน
นี่ทางเดินบ่มาเนี่ย
โอ้
ทางเดินบ่
โอ้โอ้โอ้ อ่ะเอาละ
อ่า